อ่ะไปกันที่คุณอนุทินชาญวีรกูลคราวนี้
โอ้เมื่อวานหนีไม่ออกจริงๆนะ
หน้าห้องประชุมนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ในห้องประชุมนะคราวนี้หน้าห้องประชุม
ค่ะ อืม
ก็กลางรัฐสภานี่แหละ
ค่ะ
นักข่าวเนี่ยล้อมไว้ทุกด้าน
อืม
กระทั่งหนีไม่ออกต้องปักหลักยืนให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
นักข่าวยิงคำถามแรกเลยนะ
ค่ะ
ยิงคำถามแรกเลยนะ
อืม
พี่โทนี่
เออ
ออกมาแฉในคลับเฮาส์ของกลุ่มแคร์
เออบอกว่าอืม
แฉว่ารู้นะสสเพื่อไทยคนไหนเป็นนั่งคุยกับฝ่ายรัฐบาล
อืม
รู้นะมีการฉีดวัคซีนเข็มละ20 ล้าน30 ล้าน รู้นะมีการ
รับรายเดือน
ให้ยาเป็นรายเดือนอีกเดือนละ 2-3 แสน <laughs>
เออ ถามตรงๆ
เอาประเด็นนี้มาแปลงเป็นคำถามแล้วถามเสี่ยหนูที่ต้องถามเสี่ยหนูก็เพราะว่าระยะนี้ มันไหลเข้าเพื่อภูมิใจไทยเหลือเกิน
เออถี่ยิบถี่ยิบถี่ยิบเออมันก็เลยต้องถูกจับจ้องไง
ระยะนี้หุ้นการเมืองที่ชื่อว่าภูมิใจไทยในตลาดการเมืองมันพุ่งกระฉูดถนนทุกสายมุ่งสู่ภูมิใจไทย
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม ภาพที่ปรากฏเป็นเช่นนั้นแหละอืม
ไปฟังคุณอนุทินตอบนะครับไม่แค่นั้นนะนักข่าวยังซักทียิบเลย
ใช่ อืม เออ
ถามกันถึงเรื่องเสถียรภาพของรัฐบาลว่ากันไป
โหจะมีไฮแจ็คกลางสภาด้วยอ่ะเขาถามคำถามนี้ด้วยอ่ะไปฟังแล้วกันว่าคุณอนุทินตอบอย่างไรค่ะ
เชิญ
ว่าช่วงนี้มีกระแสข่าวเช่น นายกทักษิณ เรื่องของการพาดพิงเรื่องวัคซีน 20 ล้านโดส
ก็เรื่องวัคซีนท่านนายกทักษิณท่านก็ได้ พูดมาหลายครั้งแล้วนะครับส่วนที่ เป็นข้อแนะนำที่เป็นประโยชน์เราก็รับฟังมานะครับ แล้วก็ ส่วนที่ตรงไหนเป็นจริงตรงไหนเป็นเท็จ มันก็ พิสูจน์ให้เห็นเรียบร้อยแล้ว ว่าเป็นอย่างไรใช่ไหมที่ท่านบอกว่าจะไม่มีทางเลยที่จะมาได้ก็ ไอความเป็นจริงมันก็ แสดงคำตอบให้เห็นแล้ว อย่างกรณีของท่านนายกทักษิณเนี่ย พวกผมในพรรคภูมิใจไทย ต้องยอมรับว่าเราเคยเป็นลูกน้องท่านมาก่อนท่านก็เคยเป็นผู้บังคับบัญชาท่าน มีพระคุณต่อเราในหลายๆเรื่องในอดีตนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีความเคารพท่านอยู่ในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ไม่ ขอตอบโต้ใดๆนะครับ เราตอบโต้มีอะไรก็ตอบโต้ในสภา นะถ้าผู้แทน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีข้อสงสัยใดๆก็เราก็พร้อมที่จะชี้แจงตามระบบของรัฐสภาที่มันมีอยู่นะเราไม่ไปตอบต่อล้อต่อเถียงกับ คนวิพากษ์วิจารณ์คนนี้คนนั้นมัน ไม่เอาอ่ะนะ พูดทีเดียวดีกว่า โอเค
รองคะอยากให้มองถึงเสถียรภาพรัฐบาลในวันนี้หน่อยค่ะว่าในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมองเสถียรภาพรัฐบาลเป็นยังไง
ท่านเลขา กระซิบผมบอกแน่นปึก ต้องถามท่าน
แน่นปึกค่ะ
ท่านเป็นคนดูแลกิจกรรมทางการเมืองของพรรคให้ผม
อืม
คุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ท่านเลขาบอกแน่นปึก
สองข้อสังเกต
อืม
ข้อสังเกตประการที่หนึ่ง เราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาทีมโฆษกคนรุ่นใหม่เลือดใหม่ของภูมิใจไทยยืนอยู่ข้างหลังหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเลยนะ
อืม
สังเกตไหม
ค่ะ
ป
ไปไหนอะ
กติ ทีมโฆษกอย่างน้อยก็สักคนหนึ่งมันต้องอยู่ข้างหลังใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะคอยรับฟังไง
จำได้ใช่ไหมครับทีมโฆษกที่เป็นคนรุ่นใหม่และเป็นเลือดใหม่ของภูมิใจไทยประกอบด้วยใครบ้าง
ค่ะ
ลูกเฮียตือส
อืม
โต้งอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นกลุ่มนั้นเราไม่เห็นนะ
อืม ค่ะ
ข้อสังเกตประการที่หนึ่ง
อืม
ประการที่สองสังเกตว่า อนุทินเนี่ยมีความเก๋า ทั้งเกมทั้งการเมืองเก๋าจริงๆการ์ดสูง
อืม
รัดกุม
อืม หมายถึงตอนตอบคำถามใช่ไหม
การ์ดสูง รัดกุม
ตอนตอบคำถามที่โยงโทนี่ใช่ไหมอืมอืม
มัดนักข่าว ถู ก หมัดนักข่าวเนี่ยแหวกการ์ดไม่มีโอกาสแหวกการ์ดไปกระทบหน้ากระทบตาของอนุทินชาญวีรกูลเลย
อืม
ขณะเดียวกันวิธีตอบ ของอนุทินสุดยอด รักทุกคนถนอมน้ำใจทุกฝ่าย
อืม อืม
ไว้ไมตรีกับเพื่อไทยและก็พี่โทนี่ด้วย
อืม
ตั้งข้อสังเกตนะ
ใช่ค่ะประมาณนั้นหลายคนก็อาจจะคิดแบบนั้นอืม
สุดยอด สุดยอดสุดยอดเมื่อถามถึง
อืม
เสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาลอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่
นี่เอาเลขามายันเลยเลขาบอกยังเหนียวแน่นอืม
กระชากเอาเลขาศักดิ์สยาม
เออ
มาร่วมอยู่ในเกมในการตอบคำถามด้วย
ใช่ค่ะ อืมอืม
อ่ะโอเคว่ากันไป
แน่นปึก
ที
เลขาบอกแน่นปึก
นี้ในจังหวะที่คุณอนุทินกับคุณศักดิ์สยามจะเดินหนีนักข่าวนะ
ค่ะ
จะเดินหนีนักข่าวนะปรากฏว่านักข่าวไม่รู้ละนักข่าวเอาคำถามเก่านั่นแหละมาถามย้ำอีกที
ใช่ค่ะ
เผื่อจะเขี่ยให้กาดของอนุทินหลุด
เออเผื่อจะได้พาดหัวไงอืม
ใช่
อืม
ถามย้ำอีกที
อืมว่า
เรื่องที่พี่โทนี่พูดถึงวัคซีน 20-30 ล้าน
อืม
ซื้อตัวฝ่ายค้าน
ค่ะ
และขณะเดียวกันนักข่าวก็ยิงคำถามต่อเนื่อง
เออ
พี่โทนี่เชื่อว่าจะมีการไฮแจ็คเก้าอี้นายกรัฐมนตรีกลางสภา
กลางสภา
และคุณอนุทินนี่แหละมีโอกาสจะเป็นนายกคนต่อไปต่อจากลุงตู่
เออ
ไปดูภาษากายของ
คุณอนุทินต้องดูภาษากายนะคะเชิญค่ะ
อนุทิน
ตอนที่คุณทักษิณพยายามสื่อเรื่องวัคซีนหมายถึงว่า
แล้วถามแล้ว
เรื่องไฮแจ็คอะค่ะท่านขาแต่เขามองว่าท่านอนุทินเหมือนจะเป็นนายกคนต่อไปเป็นนายกสำรองในสถานการณ์วันข้างหน้าของท่าน ท่านอนุทิน มองไงบ้างคะที่ ว่าเป็นนายกคนต่อไป
สังเกตไหมครับเสียดายนะ คลิปมันจบแค่นี้ แต่ผู้สื่อข่าวที่อยู่ณที่เกิดเหตุเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อถามถึงเรื่องไฮแจ็คกลางสภายกมือไหว้ท่วมหัวเลย
อืม เห็นแล้วตะกี้ท่าเห็นท่าไหว้
เมื่อถามถึงเรื่องอนุทินมีโง่เฮงจะได้เป็นนายกคนต่อไป
อืม
เดินคล้อยไปสักครู่ เอามือไก่หน้าผาก
ปาดเหงื่อ
คล้ายๆปาดคล้ายๆกับปาดเหงื่อที่หน้าผากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่มีคำถามไม่มีคำตอบหลุดออกมาจากปากเลยได้เห็นแต่ปฏิกิริยากับท่าทางที่แสดงออกประมาณนี้แล้วจะไปถอดรหัสกันเอง แต่ไม่ตอบ
ปัดโต้โทนี่ปัดตอบเรื่องไฮแจ็ค
เออ
กัดรัดกุม
นายกคนต่อไป
มัดนักข่าวแหวกไปกระทบหน้าของเสี่ยหนูไม่ได้เลย
ไม่โดน ไม่โดนเฉียดก็ไม่เฉียดเฉียดก็ไม่เฉียด
สุดยอด สุดยอด ว่ากันที่จริงนะมีคนก็ตั้งข้อสังเกต
ว่า
ออร่าของคุณอนุทินนี่มันแจ่มจรัสเหลือเกินในระยะหลายวันที่ผ่านมา
อืม
ขณะที่ เหลือบไปดูหน้าลุงตู่เห็นใจจริงๆ
เออศึกหนักศึกหนักกำศึกหนัก
คือทั้งเครียดและทั้งคิดไม่ตก
ใช่เหมือนกำศึกหนัก
แต่สำคัญที่สุดนะสิ่งที่ทำให้คนเครียดได้มากที่สุดนะเครียด ถึงขุมสุดท้ายได้เลยนะก็คือเรื่องคิดไม่ตก
คิดไม่ตก
รู้หมด
เออ
รู้หมด
แต่คิดไม่ออกว่าจะ
รู้ทั้งปัญหาและรู้ทั้งทางออก
แต่ไม่รู้จะเอาสมการอะไรมาถอด
แต่คิดไม่ตกแต่คิดไม่ตก